MG HS ไม่ถึงฝั่งฝัน อย่าถอดใจเอาตัวนี้มาขายเลยในไทย ในปัจจุบันยอดขาย MG HS ในไทยทำได้แค่เรื่อยๆ เพราะว่าเป้าหมายของ MG Thailand จะต้องขายเจ้า HS ได้มากถึง 1,000 คันต่อเดือน แต่ดันทำยอดขายได้แค่เพียง 400 กว่าคันต่อเดือนเท่านั้น ห่างเป้าไปเยอะ แต่ด้วยความเป็น MG ไม่ใช่ค่ายรถญี่ปุ่น พวกเขาจะต้องกล้าเอาไม้ตายมาสู้ในเร็วๆนี้ นั่นก็คือ MG HS Minor Change ที่ต้องนำโฉมของ mg lianghang จากจีนมาประกอบขายในไทยแทนที่ MG HS โฉมหน้าเดิม ความเปลี่ยนแปลงของ mg lianghang ก็คือการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่ sport look เหมือนกับ All New MG5 ซีดานที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนัก ด้านหน้าจึงมีความละมุนละไมขึ้น แต่ก็มีความเพรียวสปอร์ตของไฟหน้าที่ดูเล็กลง การออกแบบฝากระโปรงหน้าที่สวยงามขึ้น และกระจังหน้าพร้อมกันชนหน้าที่มีช่องดักลมอากาศดีไซน์ทันสมัยกว่า MG HS รุ่นเดิมเอามากๆ และที่มีความเปลี่ยนแปลงอีกจุดก็คือ ดีไซน์ไฟท้ายใหม่ พร้อมกันชนท้ายใหม่ ออกแนวหรูหราสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มิติตัวรถยังใกล้เคียงกับ MG HS ในไทยเดิมก็คือ ยาว 4,610 มิลลิเมตร กว้าง 1,876 มิลลิเมตร สูง 1,685 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสาร MG เลี่ยงแห่งนั้น มีการเปลี่ยนปุ่มปรับแอร์ใหม่ เปลี่ยนชุดคอนโซลกลางทั้งหมดให้มีขนาดใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น พร้อมออกแบบเรือนเกียร์ใหม่ มาตรวัดหน้าจอผู้ขับขี่ LCD ขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้แสดงผลฟังก์ชันอื่นได้ดีมากขึ้น ในตลาดจีนจะติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติเรียกว่า MG Pilot มาให้อีกด้วย ส่วนขุมพลังก็จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ 173 แรงม้า แรงบิด 275 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 จังหวะ และเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ 231 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 6 จังหวะ เราไม่แน่ใจว่าที่ MG HS ขายไม่ค่อยดีมากในเมืองไทย อาจจะเพราะคนกลัวเรื่องเกียร์ Dual Clutch อันเลื่องชื่อในความพังหรือเปล่านะฮะ ผมคิดว่าปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวคำตอบดีกว่านะฮะ ว่าทำไม MG HS ถึงขายไม่ค่อยดีในบ้านเรามากนัก หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ